ในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ชื่อของไมเคิลโอลิเวอร์โด่งดังมากในฐานะผู้ตัดสินที่มีมาตรฐานมากกว่าคนอื่นครับ กล่าวคือคนอื่นอาจจะมีเพียงแค่มาตรฐานเดียว แต่โอลิเวอร์มีถึง สอง มาตรฐานครับ อย่างที่เราได้เห็นนะครับในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ในเกมนั้นไมล์ลูอิส สแกลลี่นะครับตัวสำรองของอาร์เซนอลโดนใบเหลืองตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลงสนามด้วยซ้ำเล่นเอาหลายคนงงไปตามๆกันว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ ขอตอบเลยนะครับว่าแบบนี้ก็ได้ครับ รายงานบอกว่าการโดนใบเหลืองของลุยส์ สแกลลี่ที่อยู่ข้างสนามในนาทีที่ หกสิบห้า เกิดจากข้อหาไม่มีน้ำใจนักกีฬานะครับ หรือว่าแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม พฤติกรรมไม่เหมาะสมที่ว่านั้นก็คือสแกลลี่นะครับได้เดินไปที่เส้นหลังประตูเพื่อพูดกับดาบิดรายาแล้วนายทวารทีมชาติสเปนก็นั่งลงกับพื้นเพื่อให้เกมหยุด เป็นการเปิดทางให้มิเกลอาร์เตต้าเรียกนักเตะที่เหลืออยู่ เก้า คนมาติวเทคนิคข้างสนามขณะที่สกอร์นำอยู่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ นาทีที่ เก้าสิบ บวกสอง สแกลลี่ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี ก็ถูกส่งลงสนามเป็นเกมแรก แต่เขาก็กลายเป็นนักเตะที่โดนใบเหลืองก่อนหน้าที่จะได้เดบิวต์ใน premierleague ซะอีกครับ หรือในอีกกรณีนะครับ สมมุติว่านักเตะทั้งสองทีมกำลังจะเริ่มเล่น ก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่านกหวีด ผู้เล่นคนหนึ่งไปด่าผู้ตัดสิน แบบนี้เขาก็โดนใบแดงได้ทันทีครับ ซึ่งถือว่าเป็นการโดนโดยที่ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ แบบนี้โค้ชสามารถส่งผู้เล่นคนอื่นลงสนามแทนได้ครับ และสุดท้ายนะครับก็ขอฝากถึงสถิติการแจกใบเหลืองใบแดงของไมเคิลโอลิเวอร์ให้เราได้ชื่นใจกันครับ อาร์เซนอลนะครับโดนไปหนักสุดคือ เก้าสิบสี่ ใบเหลืองและ เจ็ด ใบแดงครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจ็ดสิบแปด ใบเหลือง สาม ใบแดง ลิเวอร์พูลนะครับ แปดสิบเอ็ด ใบเหลือง หนึ่ง ใบแดง เชลซี หกสิบสี่ ใบเหลืองและ สอง ใบแดง ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ หกสิบสี่ ใบเหลือง ศูนย์ ใบแดงครับ ซึ่งใน หกสิบสี่ เหลืองของแมนซิตี้นี้นะครับไม่มีใบเหลืองจากการที่เชอร์มี่โดกูเตะบอลทิ้งหรือเออร์ลิงฮาแลนด์ทุ่มบอลใส่หัวเกเบรียลมากันเยสแต่อย่างใดครับ